สวัสดียามค่ำคืน ช่วง หกโมงกว่านี่ครับ ลูกค้าสั่งแล้วครับ รีวิวหน่อยครับ นี่หมูนุ่ม กินผู้ชายกินแล้วหล่อ ผู้หญิงกินแล้วสวยหุ่นดี หมูร้านผมไม่ต้องกลัวฮะ อันนี้น้ำจิ้มฮะรสเด็ดแซ่บ อันนี้น้ำราดหมูครับ นี่ครับ ที่ใครไม่เคยลองมาชิมเชิญเลยนะครับ แวะมาได้ร้านพรชัยหมูกระทะ นี่ครับ น่ากินมากครับ อันนี้หมูครับ หมักอย่างดีฮะนุ่ม อร่อย อันนี้น้ำจิ้ม รสเด็ดรสแซ่บ อันนี้น้ำราดหมูครับ ฝนตกแรงเพิ่งจะหยุดครับ เกือบตาย เย่ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ รีวิวให้ดูครับ ลองได้เลยครับ ใครดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พรชัยหมูกระทะ ตรงตามช่องเลยครับ